วันนี้วันดี วันดีปีใหม่
อย่าเปิดพุงสิเต้นดีๆ
เดือนห้าของไทยวันปีใหม่คือวันสงกรานต์ลงรื่นชื่นบานรดน้ำให้ฉ่ำหัวใจ
ปิดไว้อายคนน่ะ เต้นดีๆสิ
จ้ามาเจือนมาแจ้วเชียร์เขาในวันสงกรานต์มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย
ดูพี่จ้าทำยังไงน่ะ
ของแม่คนนี้พี่จ้า
จิงจา
ไปโน่นก่อนเดี๋ยวดูพี่จ้าในทีวีนั่นแหละ
ตื่นแต่เช้าเข้าวัดทำบุญ สงน้ำพระกอด
แม่ ไหน
ไหนไม่มีพี่จ้าแล้วน่ะ
ชายลูกลูกหลานหลานรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ไหนไปเต้นไปเต้นเดี๋ยวแม่ถ่ายน้อง n'bonus ไว้ให้ดูนี่
เล่นมอนตอนข้ามเล่นสบา กันไป ประเพณีไทยจำใส่ใจเราบ่
ไม่ขี่แล้วลูกเต้นก่อนสิ
จ้ามาจากจิงจามาจ้าจ้ามาจ้าจิงจา
โอ้โหเต้นข้างบนได้ด้วยเหรอ
สงกรานต์ในวันปีใหม่ชุ่มชื่นฉ่ำใจทั่วไทยสุขสันต์สาดน้ำสนุกดีขอเชิญน้องพี่มาเล่นน้ำด้วยกัน น้ำคือคำอวยพรถึงเปียกปอนเขาก็ว่าเย็นดี แป้งสีพุงนั้นแข็งอย่าเล่นกันมันไม่ดี นะจ๊ะ ปะโทนปะทนโทนปะโทนปะทนโทนทำลงแล้วเราก็มารำวงน้องจ๋า
ทำค่อยๆ
ลูกโป่งจ้าขอโค้งสักเพลงได้ไหม มาลัยดอกมะลิน้องคล้องคอพี่ไป แต่งรำน้ำอบไทยหอมชื่นใจจริงๆเอ่ย วันนี้วันดี วันดีปีใหม่ เดือนห้าของไทยวันปีใหม่คือวันสง